ในโลกใต้ผืนน้ำอันเงียบสงบของตู้ปลาที่หลายคนหลงใหลและปรารถนาจะมีไว้ประดับบ้านนั้น มักมีปัญหาหนึ่งที่คอยกวนใจและลดทอนความงดงามลงอยู่เสมอ นั่นคือการมาเยือนของตะไคร่น้ำ สัตว์เลี้ยงในตู้ปลาหลายสีสันที่เคยโดดเด่นสะดุดตา กลับถูกบดบังด้วยม่านเขียวหรือน้ำตาลอันน่ารำคาญใจ คราบตะไคร่เกาะแน่นตามกระจก หิน ไม้น้ำ และอุปกรณ์ต่างๆ ไม่เพียงแต่ทำให้ทัศนียภาพมัวหมองเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อระบบนิเวศภายในตู้ปลาอีกด้วย หลายคนพยายามขัดถูทำความสะอาดอยู่บ่อยครั้ง บางรายถึงขั้นต้องใช้น้ำยาเคมีพิเศษเพื่อกำจัดปัญหาเหล่านี้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ธรรมชาติได้มอบทางออกอันชาญฉลาดและยั่งยืนให้แก่เรา นั่นก็คือการนำเอาสิ่งมีชีวิตบางชนิด ที่มีพฤติกรรมการกินตะไคร่น้ำมาเป็นผู้ช่วยพิเศษในตู้ปลาของเราเอง บทสารคดีชุดนี้จะพาเราไปสำรวจโลกของปลากินตะไคร่น้ำและสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ความสะอาดแห่งอาณาจักรใต้ทะเลแก้ว เพื่อให้ตู้ปลาของคุณกลับมาใสสะอาดงดงามอีกครั้ง โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมี หรือแรงงานการขัดถูอันเหน็ดเหนื่อย พวกเขาเหล่านี้คือกลุ่มฮีโร่ตัวจิ๋วที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุล และความสวยงามของโลกใต้น้ำในบ้านเราอย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปทำความรู้จักกับเหล่าผู้ช่วยตัวจิ๋วเหล่านี้อย่างละเอียด เราควรทำความเข้าใจถึงที่มาที่ไปของปัญหาตะไคร่น้ำเสียก่อน ตะไคร่น้ำหรือสาหร่ายเซลล์เดียว เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่สามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วในสภาพแวดล้อมที่มีน้ำ แสงสว่าง และสารอาหารที่เหมาะสม ซึ่งสภาพแวดล้อมเช่นนี้มีอยู่ในตู้ปลาของเราอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟจากหลอดไฟตู้ปลา สารอาหารที่มาจากอาหารปลาที่เหลือทิ้ง ของเสียจากปลา หรือแม้แต่น้ำประปาที่เราใช้เติมลงในตู้ปลา ซึ่งอาจมีฟอสเฟตหรือไนเตรตปนเปื้อนมาด้วย ตะไคร่น้ำมีหลายประเภท แต่ละประเภทก็มีลักษณะและการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันไป เช่น ตะไคร่เขียวเม็ดจุดที่เกาะเป็นจุดเขียวเล็กๆ ตามกระจกและไม้น้ำ ตะไคร่ขนที่เป็นเส้นสายยาวๆพันรุงรัง หรือตะไคร่น้ำตาลที่มักพบในตู้ปลาที่ตั้งใหม่ๆ เกาะเป็นฝุ่นผงสีน้ำตาล นอกจากนี้ยังมีตะไคร่ดำซึ่งเป็นชนิดที่กำจัดได้ยากที่สุดชนิดหนึ่ง และไซยาโนแบคทีเรีย หรือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่บางคนเรียกว่าตะไคร่น้ำเมือก ที่มีลักษณะเป็นแผ่นเมือกคลุมตามพื้นผิวต่างๆ การที่ตะไคร่น้ำเหล่านี้เจริญเติบโตมากเกินไป บ่งบอกถึงความไม่สมดุลของระบบนิเวศในตู้ปลา ซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการให้แสงสว่างมากเกินไปหรือนานเกินไป การให้อาหารปลามากเกินไป การขาดการเปลี่ยนถ่ายน้ำอย่างสม่ำเสมอ หรือแม้แต่การขาดพืชน้ำที่เพียงพอที่จะดูดซับสารอาหารส่วนเกิน การใช้ปลากินตะไคร่น้ำจึงไม่เพียงแต่เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดสมดุลทางชีวภาพตามธรรมชาติในตู้ปลาอีกด้วย เพราะพวกมันจะช่วยควบคุมปริมาณตะไคร่น้ำให้ไม่มากเกินไป ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างระบบนิเวศที่ยั่งยืน การนำสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มาใช้เป็นผู้ช่วยในการทำความสะอาดตู้ปลานั้น เป็นแนวคิดที่แพร่หลายมาอย่างยาวนานในหมู่นักเลี้ยงปลาทั่วโลก เนื่องจากเป็นวิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ต้องใช้สารเคมี และยังเพิ่มความน่าสนใจให้กับตู้ปลาอีกด้วย เรามาเริ่มต้นสำรวจเหล่าผู้ช่วยตัวจิ๋วเหล่านี้กันทีละชนิด โดยเริ่มจากกลุ่มปลาที่เป็นที่นิยมและมีประสิทธิภาพสูงชนิดแรก คือปลาออตโตซินคัส หรือที่รู้จักกันในชื่อย่อว่าปลาออตโต ปลาตัวเล็กน่ารักชนิดนี้เป็นสมาชิกในวงปลาซักเกอร์ มีขนาดโตเต็มที่เพียงประมาณ 4-5 เซนติเมตรเท่านั้น จุดเด่นของปลาออตโต้คือช่องปากที่ดูดติดกับพื้นผิวได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้พวกมันสามารถขัดถูตะไคร่น้ำที่เกาะแน่นตามใบไม้น้ำ กระจกหรือขอนไม้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นอย่างยิ่ง ปลาออตโต้เป็นปลาที่ขี้อายและชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง จึงควรเลี้ยงอย่างน้อย 5-6 ตัวขึ้นไป พวกมันมีประสิทธิภาพสูงในการกินตะไคร่เม็ดจุด ตะไคร่น้ำตาล และตะไคร่น้ำที่เกาะอยู่ตามใบไม้น้ำอย่างละเอียดอ่อน โดยไม่ทำลายพืชน้ำแต่อย่างใด ปลาออตโต้เป็นปลาที่ต้องการคุณภาพน้ำที่ดีเยี่ยมและอุณหภูมิที่ค่อนข้างคงที่ พวกมันค่อนข้างอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม และระดับไนไตรท์ในน้ำที่สูง ดังนั้นการเลี้ยงปลาออตโต้จึงต้องใส่ใจเรื่องคุณภาพน้ำเป็นพิเศษ นอกจากนี้พวกมันยังต้องการอาหารเสริมประเภทสาหร่ายสไปรูลิน่าหรือผักกาดขาวลวกบ้าง หากตะไคร่ในตู้มีปริมาณไม่เพียงพอต่อความต้องการ พวกมันจะไม่ใช่ปลาที่กินตะไคร่ขนหรือตะไคร่ดำได้ดีนัก แต่สำหรับตะไคร่ที่เกาะตามพื้นผิวต่างๆแล้ว ปลาออตโต้คือยอดนักเก็บกวาดตัวจริง ถัดมาเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นคือปลาสยาหมู
หรือที่รู้จักในชื่อสากลว่า Siamese Algae Eater SAE ปลาชนิดนี้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Crossochelys oblongus มีลักษณะเด่นคือลำตัวสีเงินอมเทา มีแถบสีดำพาดกลางลำตัวจากหัวจรดหาง พวกมันสามารถเติบโตได้ถึง 15-18 เซนติเมตรในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ปลาสยาหมูเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นปลาไม่กี่ชนิดที่สามารถกินตะไคร่ดำได้ ซึ่งเป็นตะไคร่ที่สร้างความปวดหัวให้กับนักเลี้ยงปลาจำนวนมาก นอกจากตะไคร่ดำแล้ว พวกมันยังกินตะไคร่ขนและตะไคร่ประเภทอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ปลาสยาหมูเป็นปลาที่ว่องไว และมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็ก ๆ แต่เมื่อโตเต็มที่แล้วอาจมีพฤติกรรมก้าวร้าวกับปลาชนิดอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันได้บ้าง โดยเฉพาะเมื่อพวกมันเริ่มหวงถิ่น หากเลี้ยงในตู้ที่มีขนาดไม่เหมาะสม หรือมีจำนวนมากเกินไป ข้อควรระวังอีกประการหนึ่งคือ บางครั้งปลาสยาหมูจะถูกสับสนกับปลา Flying Fox หรือปลา 5 ขีด ซึ่งมีลักษณะคล้ายกันมาก แต่ปลา Flying Fox มักจะไม่กินตะไคร่เท่าปลาสยาหมู และบางครั้งอาจกินพืชน้ำที่มีใบอ่อนนุ่มได้ ดังนั้นการเลือกซื้อจึงต้องสังเกตความแตกต่างอย่างละเอียด โดยปลาสยาหมูจะมีแถบดำพาดผ่านครีบหาง ส่วนปลา Flying Fox แถบดำจะไปสุดแค่โคนหางเท่านั้น และ Flying Fox จะมีเส้นสีทองอยู่เหนือแถบดำด้วย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบปลาซักเกอร์ แต่ต้องการขนาดที่กระทัดรัดและไม่เทอะทะเท่าปลาซักเกอร์ทั่วไป ขอแนะนำปลาแพะแคระหรือปลาซักเกอร์หนวด Bristlenose Pleco หรือ Bushy Nose Pleco ซึ่งเป็นปลาในสกุล Ancistrus ปลาชนิดนี้โดดเด่นด้วยหนวดเคราเล็กๆ ที่ยื่นออกมาจากจมูก โดยเฉพาะในตัวผู้ ซึ่งทำให้พวกมันดูมีเอกลักษณ์เป็นอย่างยิ่ง ปลาแพะแคระมีขนาดโตเต็มที่ประมาณ 10-15 เซนติเมตร จัดเป็นปลาซักเกอร์ขนาดเล็กถึงปานกลางที่เหมาะสำหรับตู้ปลาทั่วไป พวกมันเป็นยอดนักกินตะไคร่ที่มีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะตะไคร่น้ำตาลและตะไคร่เขียวที่เกาะตามพื้นผิวแข็งต่างๆ นอกจากนี้ยังชอบกินซากพืช ซากอาหาร และเศษไม้ในตู้ปลาด้วย ปลาแพะแคระเป็นปลาที่รักสงบ ไม่ก้าวร้าว และสามารถอยู่ร่วมกับปลาชนิดอื่น ๆ ได้เป็นอย่างดี พวกมันเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน จึงมักจะเห็นพวกมันเคลื่อนไหวมากที่สุดในช่วงพลบค่ำถึงกลางดึก การเลี้ยงปลาแพะแคระควรมีขอนไม้หรือถ้ำเล็ก ๆ ให้พวกมันได้หลบซ่อนและพักผ่อน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ของพวกมันเป็นอย่างมาก อย่าลืมให้อาหารเสริมประเภทผัก เช่น แตงกวาหั่นแว่น หรืออาหารเม็ดสำหรับปลาซักเกอร์เป็นครั้งคราว เพื่อให้แน่ใจว่าพวกมันได้รับสารอาหารที่เพียงพอ นอกเหนือจากปลาแล้ว ยังมีสิ่งมีชีวิตกลุ่มอื่นที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดตะไคร่น้ำได้ดีไม่แพ้กัน นั่นคือกลุ่มหอยและกุ้ง โดยเริ่มจากหอยนรี หรือหอยหมวกทหาร Nerite snail หอยชนิดนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากเป็นนักกินตะไคร่ตัวยงที่กินได้หลากหลายประเภท ทั้งตะไคร่เม็ดจุด ตะไคร่น้ำตาล และฟิล์มตะไคร่ที่เกาะตามกระจกและหิน หอยนรีมีเปลือกที่สวยงามและมีลวดลายที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีดำลายจุดทอง สีดำลายเส้น หรือสีเปลือกส้มเข้ม หอยนรีมีข้อดีคือ พวกมันจะไม่ขยายพันธุ์ในน้ำจืดได้เอง ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการเพิ่มจำนวนมากเกินไปจนกลายเป็นปัญหา หอยนรีวางไข่เป็นจุดขาวๆเล็กๆ ซึ่งเกาะแน่นตามพื้นผิวแข็งต่างๆ แต่ไข่เหล่านี้จะฟักเป็นตัวได้เฉพาะในน้ำกร่อยหรือน้ำเค็มเท่านั้น จึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมจำนวนประชากรในตู้ปลา หอยนรีต้องการแคลเซียมที่เพียงพอเพื่อสร้างเปลือกที่แข็งแรง ดังนั้นอาจต้องเสริมแคลเซียมให้บ้างหากน้ำในตู้ปลามีความกระด้างต่ำ อีกหนึ่งนักเก็บกวาดตัวเล็กแต่ทรงประสิทธิภาพคือ กุ้งยามาโต้ Amano shrimp กุ้งชนิดนี้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Caridina multidentata ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในนักกินตะไคร่ที่ดีที่สุด โดยเฉพาะตะไคร่ขนและตะไคร่ที่หลุดร่อน กุ้งยามาโต้เป็นสัตว์ที่ขยันขันแข็ง ออกหากินตลอดเวลา พวกมันมีขนาดประมาณ 4-5 เซนติเมตร ลำตัวโปร่งแสงมีจุดเล็กๆ ทั่วตัว พวกมันเป็นสัตว์ที่รักสงบ ไม่ทำร้ายปลาหรือพืชน้ำใดๆ และสามารถอยู่ร่วมกับปลาขนาดเล็ก และปลาที่ไม่ดุร้ายได้เป็นอย่างดี กุ้งยามาโต้ยังช่วยกินเศษอาหารที่เหลือทิ้ง และอินทรีย์วัตถุต่างๆ ที่ตกค้างในตู้ปลา ซึ่งช่วยให้คุณภาพน้ำดีขึ้นด้วย อย่างไรก็ตาม กุ้งยามาโต้มีวงจรชีวิตที่ซับซ้อน ลูกกุ้งวัยอ่อนต้องการน้ำกร่อยในการเจริญเติบโต ทำให้พวกมันไม่สามารถขยายพันธุ์ในตู้ปลาที่เลี้ยงในน้ำจืดได้เอง ซึ่งก็เป็นข้อดีที่ทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการเพิ่มจำนวนมากเกินไป เช่นเดียวกับหอยนรี แต่ก็เป็นความท้าทายสำหรับผู้ที่ต้องการเพาะพันธุ์พวกมันเอง การเลี้ยงกุ้งยามาโต้ควรระมัดระวังเรื่องสารเคมี โดยเฉพาะยาที่มีส่วนผสมของทองแดง
ซึ่งเป็นอันตรายต่อสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอย่างยิ่ง
นอกจากนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่มีบทบาทในการช่วยกำจัดตะไคร่น้ำอีกหลายชนิด เช่น หอยแอปเปิลหรือหอยรามฮอน ซึ่งเป็นหอยที่สามารถขยายพันธุ์ได้ในน้ำจืด และมีอัตราการขยายพันธุ์ที่ค่อนข้างเร็ว ซึ่งอาจกลายเป็นปัญหาหากควบคุมจำนวนไม่ได้ แต่พวกมันก็เป็นนักกินตะไคร่ที่ดี โดยเฉพาะในวัยอ่อน หรือปลาซักเกอร์สายพันธุ์อื่น ๆ เช่น ปลาซักเกอร์หิน ที่มีรูปร่างแบนราบ สามารถดูดติดกับหินและกระจกได้อย่างดีเยี่ยม ชอบอาศัยอยู่ในกระแสน้ำที่ไหลแรง และกินตะไคร่ที่เกาะอยู่ตามหิน นอกจากนี้ยังมีปลาธงฟลอริดา ซึ่งเป็นปลาขนาดเล็กที่เชี่ยวชาญในการกินตะไคร่ขน และปลาเอนเลอร์บางสายพันธุ์ก็มีพฤติกรรมจิกกินตะไคร่อ่อนๆได้เช่นกัน การเลือกชนิดของปลากินตะไคร่น้ำและสิ่งมีชีวิตอื่นๆ มาเลี้ยงนั้น ควรพิจารณาจากขนาดของตู้ปลา ประเภทของตะไคร่น้ำที่กำลังเผชิญอยู่ ความเข้ากันได้กับปลาชนิดอื่น ๆ ที่มีอยู่แล้ว และที่สำคัญที่สุดคือ ความสามารถในการดูแลความต้องการเฉพาะของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด เพื่อให้พวกมันมีชีวิตที่ดี และสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ เมื่อเราได้ทำความรู้จักกับเหล่าผู้ช่วยตัวจิ๋วเหล่านี้อย่างละเอียดแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมามองในมุมมองที่หลากหลาย เกี่ยวกับการนำสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มาใช้ในตู้ปลา มุมมองแรกคือ มุมมองทางนิเวศวิทยา การมีปลากินตะไคร่น้ำและสัตว์กินตะไคร่อื่น ๆ ในตู้ปลา เป็นการจำลองระบบนิเวศขนาดเล็กให้มีความสมดุลมากขึ้น พวกมันทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคขั้นปฐมภูมิ คอยควบคุมปริมาณตะไคร่น้ำซึ่งเป็นผู้ผลิตขั้นปฐมภูมิในตู้ปลา การมีนักเก็บกวาดเหล่านี้ช่วยลดการสะสมของสารอินทรีย์ที่เน่าเปื่อย ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดการสะสมของแอมโมเนีย ไนไตรท์และไนเตรตสูงเกินไป การที่พวกมันกินตะไคร่ยังช่วยป้องกันไม่ให้ตะไคร่แย่งสารอาหารจากพืชน้ำที่เราตั้งใจปลูกทำให้พืชน้ำสามารถเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ และผลิตออกซิเจนให้กับตู้ปลาได้มากขึ้น เป็นการสร้างวงจรชีวิต และห่วงโซ่อาหารภายในตู้ปลาให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ต่อมาคือ มุมมองของนักเลี้ยงปลา การได้เห็นตู้ปลาที่ใสสะอาด ปราศจากตะไคร่น้ำที่รบกวนสายตา เป็นความสุขและความภาคภูมิใจของนักเลี้ยงปลาทุกคน การมีปลากินตะไคร่น้ำเหล่านี้ ช่วยลดภาระในการทำความสะอาดตู้ปลาลงได้อย่างมาก ไม่ต้องเสียเวลาขัดกระจกบ่อยๆ และไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีอันตราย ที่อาจส่งผลเสียต่อปลาและพืชน้ำได้ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ยังเพิ่มความหลากหลายและความน่าสนใจให้กับตู้ปลาอีกด้วย การได้สังเกตพฤติกรรมการหากินของปลาออตโต้ที่ดูดติดกับใบไม้ หรือกุ้งยามาโตะที่คีบตะไคร่กินอย่างไม่หยุดหย่อน ล้วนเป็นประสบการณ์ที่น่าเพลิดเพลิน และทำให้รู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น อย่างไรก็ตาม นักเลี้ยงปลาที่ดีควรตระหนักถึงจริยธรรมในการเลี้ยงสัตว์ พวกเรานำสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มาเป็นผู้ช่วย แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าพวกมันมีความต้องการและสิทธิที่จะมีชีวิตที่ดี ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือในการทำความสะอาดเท่านั้น การให้อาหารเสริมที่เหมาะสม การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิต และการดูแลคุณภาพน้ำให้ดีอยู่เสมอ จึงเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรก ในมุมมองทางชีววิทยา สิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีวิวัฒนาการที่น่าทึ่ง เพื่อปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมการกินตะไคร่น้ำ เช่น ปากแบบดูดของปลาออตโต้และปลาซักเกอร์ต่างๆ ที่ช่วยให้พวกมันยึดเกาะกับพื้นผิว และขูดกินตะไคร่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือกล้ามเล็กๆของกุ้งยามาโตะที่ใช้หยิบจับตะไคร่ขนอย่างปราณีต ฟันพิเศษของหอยนรีที่ใช้ขูดตะไคร่จากพื้นผิวแข็ง ความสามารถในการย่อยเซลลูโลสบางชนิดในพืชเป็นต้น การศึกษาลักษณะเฉพาะเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจถึงกลไกที่ซับซ้อนของธรรมชาติ และเลือกสิ่งมีชีวิตที่เหมาะสมกับปัญหาตะไคร่น้ำแต่ละประเภทได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น อย่างไรก็ตาม มีมุมมองที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คือการไม่ยึดติดกับความเชื่อว่าปลากินตะไคร่น้ำคือยาวิเศษ ที่จะสามารถแก้ปัญหาตะไคร่น้ำได้ทุกอย่างโดยลำพัง ความจริงแล้ว พวกมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแนวทางการแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการ ตะไคร่น้ำที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง มักมีสาเหตุหลักมาจากการขาดความสมดุลของตู้ปลา ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟที่มากเกินไปหรือนานเกินไป ปริมาณสารอาหารที่สูงเกินความจำเป็น การให้อาหารปลามากเกินไปจนเหลือทิ้ง การขาดการเปลี่ยนถ่ายน้ำ หรือการมีพืชน้ำไม่เพียงพอ หากไม่แก้ไขที่ต้นเหตุเหล่านี้ ปลากินตะไคร่น้ำก็อาจไม่สามารถควบคุมปัญหาได้ทั้งหมด และบางครั้งพวกมันอาจจะเลือกกินอาหารปลาที่เจ้าของให้มากกว่าตะไคร่น้ำทำให้ตะไคร่ยังคงเจริญเติบโตต่อไปได้
หรือในกรณีที่ไม่มีตะไคร่น้ำให้กินเพียงพอ ปลากินตะไคร่น้ำบางชนิดก็อาจจะอดอาหาร หรือหันไปกินพืชน้ำแทนได้ เช่น ปลาแพะแคระอาจจัดกินใบไม้น้ำที่อ่อนนุ่ม เมื่อไม่มีแหล่งอาหารอื่นเพียงพอ ดังนั้น การจัดการตู้ปลาแบบองค์รวม จึงเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการควบคุมตะไคร่น้ำ นั่นคือการผสมผสานการใช้ปลากินตะไคร่น้ำเข้ากับการดูแลตู้ปลาที่ถูกสุขลักษณะ เริ่มจากการควบคุมปริมาณแสงสว่างให้เหมาะสม และไม่นานเกินไป ปกติแล้ว 6-8 ชั่วโมงต่อวัน ก็เพียงพอสำหรับตู้ปลาทั่วไป การให้อาหารปลาในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากเกินไปจนเหลือทิ้ง และการเปลี่ยนถ่ายน้ำอย่างสม่ำเสมอ ประมาณ 20-30%ทุกสัปดาห์ เพื่อลดการสะสมของสารอาหารส่วนเกิน การปลูกพืชน้ำให้เพียงพอ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยดูดซับไนเตรตและฟอสเฟตจากน้ำซึ่งเป็นการแย่งสารอาหารกับตะไคร่น้ำทำให้ตะไคร่น้ำเจริญเติบโตได้ช้าลง การใช้ระบบกรองที่มีประสิทธิภาพก็เป็นสิ่งสำคัญในการกำจัดของเสียจากน้ำ และหากเป็นตู้ปลาไม้น้ำ การควบคุมปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์และสารอาหารที่จำเป็นต่อพืชน้ำให้สมดุล ก็จะช่วยให้พืชน้ำเติบโตได้ดี และเป็นคู่แข่งที่สำคัญของตะไคร่น้ำได้ การมีปลากินตะไคร่น้ำอยู่ในระบบ ก็จะเป็นเสมือนผู้ช่วยตัวสุดท้าย ที่เก็บกวาดตะไคร่ที่ยังหลงเหลืออยู่ทำให้ตู้ปลาสะอาด และระบบนิเวศภายในตู้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดแล้ว การเลือกปลากินตะไคร่น้ำหรือสิ่งมีชีวิตกินตะไคร่อื่นๆ มาเลี้ยงในตู้ปลาของเรานั้น เป็นมากกว่าแค่การแก้ปัญหาความสกปรก พวกเขาคือพันธมิตรตัวจิ๋วที่ช่วยรักษาสมดุลของโลกใบเล็กใต้ผืนน้ำให้คงความงดงามและมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ การศึกษาและทำความเข้าใจถึงความต้องการ และพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดอย่างถ่องแท้ จะช่วยให้เราสามารถเลือกผู้ช่วยที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตู้ปลาของเราได้ และที่สำคัญที่สุดคือ การเลี้ยงดูพวกเขาด้วยความรับผิดชอบและเอาใจใส่ ให้พวกเขามีชีวิตที่ดี ได้ทำหน้าที่ตามธรรมชาติอย่างเต็มศักยภาพ และเป็นส่วนหนึ่งที่เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของนักเลี้ยงปลาอย่างเรา
ตู้ปลาที่ใสสะอาดไม่ใช่เพียงแค่ความสวยงามทางสายตา แต่ยังสะท้อนถึงระบบนิเวศที่สมดุลและสุขภาพที่ดีของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในนั้น ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากการทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน ระหว่างธรรมชาติและมนุษย์ เป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่โลกใต้ผืนน้ำได้มอบให้แก่เราเสมอมา